สมอนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ให้ยายทำอะไรอ่ะ
ทำงานนี่ไง
สู้ไหวเหรอ ลุงสิทนพายายไปโรงพยาบาลบ่
ฮะ
ลุงสิทนพายายไปโรงพยาบาลบ่
บ่แล้วเจ้าเฮ็ดเท่าที่เจ้าเฮ็ดได้แล้วเนาะ
โอ้แกสั่นได้อยู่
2-3 บาทละกะยาให้เจ้าก็ได้ว่าอย่างไรเอาให้แล้วให้นี่ละ
ลุงอันนั้นก็สิบาทหนึ่งละมั้ง2 บาท คิดว่านะวิวอันนั้นก็สิอาจบาทหนึ่ง2 บาท หุ่นบ่
มันศูนย์แล้วน่ะ
โอ้
มันเริ่มศูนย์แล้วน่ะ มันหูเป็นก้อนหินยังไปซับหินอยู่บางอันเนี่ยมันเริ่มโมโหแล้วนี่ เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว ห่านห่านห่าน
บ่เอาออกบ่นั่น
ฮะ
อันนั้น
เราก็แต่งให้มันเรียบพอดีนี่ไหม ให้มันสูงเท่าน้ำจะได้ไหล ไม่ไหลเข้าตรงนี้
น้ำจะได้ไม่ไหล
โอ้ไปป่านข้างหน้าได้นี่เห็นแบบนี้นะ โอ้ลูกสาวหน้าดีว่ะ
เก่งคักแน่ มีแฟนขยันเนาะ
ไป
นั่น
มันถือบังคับ ถือบังคับเมื่อกี้นะ
กัน
บังคับแล้วมัน ได้บ่ได้อยากพอใจก็ดอกหูยมันว่า
วิวถูกบังคับว่ะ
เอาไปเบิ้งกันเถอะเบิ้งหน้ามันนั่นน่ะ เฮ็ดงานมันหลังหันหลังเฮามันหน้าบูดนั่นน่ะ
วิว
ศูนย์พอแห้งแล้วนั่นน่ะ
บังในเด้อ เอาน้ำมาให้กินในเด้อวิว
นั่น <laughs> ศูนย์
อะ สู้ๆ โอ้
นะ
เสียงดังวันหนึ่ง
หัวเป็นก้อนหินมันก็ไปขุดหันละมันก็ได้ มันเอาให้ได้ได้ก้อนหินก้อนนั้นน่ะ
จะเอาบักจกบานน่ะนะฟันล้อนะ เสียวจ่าฟันล้อเลยบ่
มันก็จะเอาให้ได้หรือไม่พูด
นั่น
เอาเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
เอา โอ้เป็นยังดอกเก่งอยู่
ขุดเข้าไป
กำลังใจหลายอยู่เตย
โอ้
โอ้เสียงดังชัวสวย
เราไปเจอมาขุดนี่บ่แล้วดอกเพิ่งยายสมอนน่ะแล้วโลด เพิ่งเสือพาไปแห่งเต็ก
ไอ้นั่นเองแต่นักคัก
จักอาทิตย์ละบูนี่บ่เห็นหน้าเสือพาไปนี่นะ
เพิ่นไปโอท็อป
เดือนหน้าอะไรไม่รู้ตักข้าวสารอยู่นะ
ตาข้าวสารอยู่
อ๋อสงสัย อ๋อเลิกทำ YouTube ลุงพลแล้วใช่ไหม
บัด
โชคดีนะเสือ
ยังบ่ทันเลิกขายข้าวสารอยู่ ขายข้าวกินอยู่
โชคดีนะเสือพาไปแล้วรีบมายกบ้านออกไปเลยนะ
ลุงเขาไม่ยกไปใส่ดอกเขายกให้ลุง
ฮะ
เขาสิยกให้ลุง
ยกให้ทำไม
ก็เขาถ้าเขาไปเขาก็ไปแต่ตัว
จริงเหรอ
จริงค่ะ
หัวใจไม่เอาไปเหรอ
เอาไปแต่หมายถึงบ้านเขาให้ลุง
จะอยู่ได้ไงวะไม่มีหัวใจอ่ะ
ถ้าเขาไปเขาบ้านเขายกให้ลุงให้น้องโอม
พูดได้ดี
เอาพูดเรื่องจริง
พูดได้ดี
พูดเล่นไม่เป็นเด้อ
บ้านให้ มนโอมพูดดี
เสือพาไปเอ้ยลุงถามหาละเด้อ
ฮะ
เสือพาไปลุงถามหาละเด้อ
ไม่ได้ถามหา บ่นเลยแหละ
ยังบ่หอย
ตอนนี้ก่อข้าวสารอยู่
เวลาเนี่ย
มันแล้วแล้ว
ขุดหินดินทรายเนี่ยไม่ยอมมาช่วยกันเนี่ย
สุดท้ายลุง
สะดุ้งละมั่งป่านนี่กำลังก่อข้าวสารอยู่ กำลังก่อข้าวสารอยู่สงสัยสะดุ้งแล้วแหละ
เมื่อยแล้ววะน่ะ
แล้วเลยดิ
ฮะ
บ้า มันก้อยไปอยู่
สองจอกหนึ่ง สองจอกหนึ่ง
โอ้พี่บอลลงเองมากนะโตโตโต
เอา
โอ้ยอย่าไปเด็กสิละสองจอกหนึ่ง
ใส่เกิบเจ้าไปใส่เกิบเจ้าไปใส่
ก็ลงนะ
ใส่ทำไมเกิบน่ะใส่เสิร์ฟใส่เกิบน่ะ
ยายา ยาลงยายา
ย่านเกือบเพื่อน
โอ้ยลง โอ้ย
คนเพื่อนมันเป็นหยัง
เจ้ากระถ่ายผู้เจ้าเลยเห็นงานน่ะโอ้ย FC ก็เห็นว่าย้ายเนี่ยโอ้โห
โอ้ยชุด
ไม่ได้ย้ายสมอนนี่โอ้โห
ลุงรู้ไหมเสือบ่นอะไรอะ
เห็นไหม
เสือบอกก็บอกไม่รู้กี่ครั้ง
นี่แหละเขาเรียกว่ายังก็
เสือบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วเวลาก็ทำงานไม่ให้ใส่กระโปรงมา
เพิ่นยังก็
ไม่ได้หัวจะเสร็จ
งูเฮ็ดหน้าหมากินเข่าเนาะ
อ๋อ
เอา
เสือบอกไงวันนั้น
ขุดมาทางพี่ ทางพุ่นมาสูงก่อนมาพี่
อุ้ยเห็นได้บ้านเลย
โอ้บ่ฮู้จักบ่มองใดมันสูงมันต่ำเหรอ แสดงว่าเจ้าลาบเรียบมาได้เนาะเจ้าไอ้เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวจะพาไป
บ่มีหมองสูงหมองต่ำให้ได้ สะดุดหูสะดุดตากันเลยเนาะ
เห็นอยู่คุณลุง
เอาลากมา อ่านพยัญอยากโซ่อยู่
มาได้ดอก
หนึ่งสอง
เฮ้ยเนาะ
ลุงไม่เสียแล้ววันนี้
โอ้เมื่อยนำเด้ ก็ได้แอคท่าได้บ่ได้กุนละหน้ามานี่โอ้บ่ได้ย้ายสมอนมาแล้วเด้อพี่น้อง FC เอ้ย สร้างภาพน่าดูครับย่านถึกไล่ออกครับ
โอ้ยกินข้าวไม่อิ่มเลยนี่
อ่าน ผู้ได้ถามว่าเจ้ากินข้าวแล้วเนี่ยคอยทำให้เฮ็ดเวียก มันส่วนมากมันเป็นจังซี่ล่ะเอฟยูทูบเบอร์นะพี่น้องเอ้ย
ข้าวไม่อิ่มนี่มัน
คันให้มาเฮ็ดเวียกนะโอ้ยกำลังกินข้าวอยู่เพิ่งอิ่ม ย่านหากออก
อาลูกคือโห
เอาก็เจ้าเว้าเมื่อกี้นี่เนาะ ว่าคุณลุงคือหูสันโซลีน้ำกันอยู่เมื่อกี้นี่ เอากลับไปดูนะกลับไปดูในคลิปนี้นะว่าเจ้าพูดหรือเปล่าค่อยเพิ่งกินข้าวนะ
เพิ่งกินข้าวมา
หาว่าค่อยกล่าวหาอยู่ได้เนี่ย เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง ฮะ
จ๋า
เหนื่อยหรือยัง
ได้แล้ว
เพิ่ง40วิเองมันเหนื่อยแล้วเหรอ เพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้ 40 เนี่ย
ไปได้ถึงวีวะ
45วิละ 46 47
ถึง1 นาทีวะ
ยังครับ
48 49 50 50วิแล้วใกล้จะ1นาทีแล้วเอาไปเรื่อยๆสัก5นาทีก็พอ
แต่ก็มาถึง1 นาที ลุงขนาดนาที
เอา8นาทีเอา8นาทีงั้น
มันโดนโพด
เอาก็มัน6ทีแล้วอีก2ทีอีก2นาทีอีก2นาที
ทดเวลามาทดเวลาไอ้ทดเวลาพูด
อีก2นาทีอีก2นาที
โอเค โอ้ยเนี่ยเห็นบอกก่อนไงค่ะ
เออเอาคนมาคนมา
อันนี้เต็มใจทำหรือเปล่าครับ
เต็มใจเต็มใจ
อ่า
ทับเท้าตัวเอง
เต็มใจและให้ใจด้วยเอารู้รู้รู้
นี่
รู้รู้
บ่เต็มจังไหนเนาะ
จ้า
ก็
นี่แหละเขาเรียกคนปากหวานครับ แต่ก้นจะเปรี้ยวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
บ่เปรี้ยวดอกลุงเอ้ย
ปูนนี้คงไม่เปรี้ยวแล้วแหละ
บ่
อายุปูนนี้ไม่ก้นเปรี้ยวแล้วรุ่นนี้นะ
หมายถึงมะม่วงใช่ไหมครับ
หมายถึงมะม่วงมะม่วงมะม่วง
มะม่วงก็เบิดกินแล้วเด้อ
อ้าวมันบอกไหมบอกมะม่วงน่ะ
บ่ทันออกใหม่อยู่
อ้าวมะม่วงสามฤดูมันออกไงอ่ะ แก้วขมิ้นก็มีนะมะม่วงก็มีเนี่ยแก้วขมิ้นสุกกำลังออกเลยตอนนี้ มองมันเป็นก้อนหินเจ้าก็จะไปขุดตีเฮ็ดคือบักเตยอีกแล้ว โอ้ย
อาเรียนแบบเธอไง
ไปขุดขี้หินแกนไว้ใช่ไหม หินลูกลังก้อนน้อยๆนะกวดมาเออไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อไปพี่ลาวันกำลังเจาะรอคิวอยู่นั่น
เอา
เอาให้
เดี๋ยวให้พี่หมอนก่อน
กระดูกหลุดไป
เอาให้ยายไป 8 นาทีก่อนเจ้าเอาอีก8
ทีละข้อทีละข้อทีละข้อ
นาทีโอเคป่ะ
นู่นก็นั่งรออยู่นั่งรอ
บอกจะเอา
นั่ง
นะ
8 นาทีเลยนะลุง
รอไปก่อน
เออนั่งรอนั่งรอนั่งรอนู่น นั่งรอนั่งเฉยๆนะห้ามผายลมนะ
ลมขึ้นมาทางนี้เนาะ
แน่
ถ้าพักเหนื่อยก็
โอ้ยหันกลับมาก็มาแอคท่าไม่ได้ทำงานถึงว่าไม่มีเสียงขุดดินเลย
พักเหนื่อยลุงถ้าพักเหนื่อย
ถ้าพักเหนื่อยลุงอุ้ยเขาขายกระติบข้าว
เอ อ เอาค่อยทดเวลานะเจ้าทำแต่นี่น่ะเจ้าไม่ขุดดินเนี่ยค่อยทดเวลาไปอีก1 นาทีนะต้อง9 นาทีแล้วทีนี้ คลิปนี้ต้อง9 นาทีนะยายสมร
จ้า
เออโอ้โหยายสมรจ้ะยายสมรผู้น่ารักนะคะ
ขอคลิปนี้ได้ 100,000 วิวเด้อสา
อะไรนะ
ขอให้ลูก
อยากให้ได้คลิปนี้ 100,000 วิวโอ้ยสาธุไปทำไม
จ้า เพราะว่าลุงเป็นคนสร้างให้พูดให้เขาอาจจะดูหนัง
รู้อยู่มันไม่ถึงมัน มันถึง 5,000 ซับนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับยายสมรเนี่ย
มันสิบ่ถึง200คนละ
ก็อย่าให้5,000แล้วจะเอาลงไป200
แต่มันแต่ละคลิปมันมาถึงแล้วเนาะแต่
บ่ฮอดดอกคันบ่ขุดน่ะ
ถ้าเจ้าขุดเชื่อเดี๋ยวถึง5,000เชื่อค่อยดี เจ้าได้มาแก้บนแน่นอนถ้าเจ้าอธิษฐานไว้น่ะ นั่นสาธุอีกแล้ว
สาธุปู่ให้ค้นมาดูเยอะๆนะปู่เด้อลูกสิตื่นขึ้นมาเฮ็ดแต่เช้า
โอ ย อ่านเห็นบ่ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเอา ขุดดินแค่นี้ก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเอา
บ่พึ่งบ่ได้ดอก
โอ้โหไม่ได้ยายสมรไม่เสร็จนะ FC เนี่ย
ต้องย่องดูๆด้วยคันนั้นสายย่องขาดเด้
ใช่ใช่ใช่ มันขาดนานแล้วสายย่องนะ หินขาดแต่หึง
อ๋อ
เอามาร่วมกันอยู่นี่เด้อเนี่ย
เออเอามาคนมาคนมา
วันนี้ให้วิลาวันเอาไปร่วมต่อเด้อ
คนมาคนมาคนมาโอ้โห
อันนี้มาไว้วิลาวัน
ถ้าไม่ได้ยายสมรเนี่ยไม่เสร็จนะเนี่ย แม่ถ้าได้เสือนี่
เอาวิลาวันไปเฮ็ดต่อเด้อ
ถ้าได้เสือพาไปนี่เสร็จไวกว่านี้อีก
สิแล้วย้อนบ่ล่ะ
เสือดูคลิปนี้นะ รีบมานะ ยายสมรบอกนะ อย่าไป
ใส่กรอกข้าวสารสะดุ้งเงือกเงือก
อย่าไปถลายทะเลนะ ไปถลายทะเลที่ไหนรีบมานะ เสือพาไป ยายบอกไม่มีเสือนี่ยายเริ่มแย่แล้ว เอะอะอะไรลุงก็ใช้แต่ยาย
หนึ่ง สอง
นี่
อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ